เปี่ยนมา 5, 6, 7, 8เรียบร้อยมาต่ตางจก้ด้วย 1, 2, 3 Two and Three and f o and Five Six and ีมาเต้นไปกัลุ้นไป 1, 2, e Two and t and and f and วัน n ูแอนทีโปตัวที่ซ้อมกันอยู่เนเจรลให้อีก12บีเขาต้าจะก้าแฝงใช่ปะ่ะวัน n ูแอนทีโปแแล้วก็บายซิกแซกซืเีนแนล้วก็วันทูแอนทีโนนาเดิอซ้อมเเจยังไม่เข้าเต็